ครับศูนย์ครับตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับแสงเพลิงยังอยู่นะครับ เครื่องตัดถ่างยังรอก่อนนะครับตอนนี้ใช้โฟมนะครับเนื่องจากแก๊สยังมีอยู่ใต้ท้องนะครับ ใต้ท้องนะครับ ยังแสงเพลิงยังอยู่ใต้ท้องนะครับศูนย์ ยังไม่สามารถเปิดได้นะครับ เปิดแล้วนะครับตอนนี้แก๊สระเบิดนะครับคนหลบนะครับหลบนะครับเราไม่สามารถช่วยได้นะครับ ช่วยกันรถหน่อยนะครับอย่าให้รถเข้าใกล้นะครับ กันรถไว้หน่อยนะครับ
17ตรงครับตอน80
อ่อนนุชขาออกนะครับก่อนถึงอ่อนนุช59นะครับตอนนี้มีเสียงระเบิดแล้วนะครับ ไม่สามารถดึงคนออกมาได้นะครับ
เกิดเหตุตอนนี้สวนหลวง25ส่ง
ตอนนี้รถ วนเลยครับแท็กซี่วนไปเลยครับไม่ต้องรอนะครับ
อยู่ในรถของรถได้หรือยัง
กู้ภัยมาถึงแล้วนะครับ ไม่แน่ใจนะครับในแท็กซี่มีกี่รายนะครับเนื่องจาก นี้ได้มีเสียงระเบิด2ครั้งนะครับ
เพิ่มเติมเข้าไป033ว10คนนี้อ่อนนุช57ในขณะนี้ยืนยันจุดเกิดเหตุเสริมเพลิงลุกไหม้
เอาไม่อยู่แล้วนะครับ
นั่งสาธารณะที่ว40จนท้ายรถบรรทุกเพลิงลุกไหม้ทั้งคัน ในส่วนของเชื้อเพลิง
วนเลยครับวนเลยครับไม่ต้องรอนะครับเสียงระเบิดนะครับไม่ต้องรอนะครับ
แก๊สที่เป็นเชื้อเพลิงของรถยนต์นั่งสาธารณะยังไม่ได้ ทำการปิดวาล์ว เราได้ใช้การ
มาแล้วนะครับ2คันแล้วนะครับตอนนี้2คันแล้วนะครับ รถดับเพลิง2คันแล้วนะครับ เนื่องจากยังเข้าไปถ่ายทะเบียนรถไม่ได้นะครับ เพราะว่าเพลิงเริ่มล้อยางแล้วนะครับ ตอนนี้หน่วยดับเพลิง
จากนั้นเราได้ช่วยกันรับแจ้งเพิ่มเติมเข้าไป033 สวนหลวง25ในจุดเกิดเหตุว40เกิดเพลิงลุกไหม้ อ่อนนุช57รับแจ้งในขณะนี้เจ้าหน้าที่สรพประเวศว10เราได้ใช้การ0510
ตอนแรกหนูมาเห็นกี่คน
ตอนแรกที่ผมมาผมไม่เห็นมันชนกันแล้วครับพี่
ชนกันแล้วใช่ไหม
แล้วทีนี้เป็นผู้ชายวัยกลางคนครับ40-50ครับอายุ
ประมาณนั้นนะอายุอ่ะฮะ
ใช่ครับ แล้วทีนี้เขาก็ช่วยกันแล้วมันงัดออกไม่ได้ติดเหล็กครับ
แล้วก็
ทีนี้เขาก็เลยทีนี้ไฟมันลุกพอดีเลยครับ
ไฟมันลุกพอดีใช่ครับ
ใช่ครับก็เลยต้องถอยหลังออกมา
ถอยหลังออกมานะครับ
ใช่ครับ
อ๋อเห็นคนแรกเลยป่ะครับ
ก็รวมๆกันนะครับ
รวมๆกันใช่ไหมโอเคผมมาไฟขึ้นแล้วตอนนี้ครับเครื่องตัดถ่างเราดำเนินการนะครับ กำลังจะดึงแก๊สออกนะครับ ใช้โฟมแล้วนะครับตอนนี้ใช้โฟมแล้วนะครับ ไฟยังมีแสงเพลิงอยู่น้อยนะฮะใต้ท้องรถนะครับ ตอนนี้เครื่องตัดถ่างได้รอนะครับ เครื่องตัดถ่างรอติดเป็นที่เรียบร้อยกำลัง ครับศูนย์ครับตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับแสงเพลิงยังอยู่นะครับ เครื่องตัดถ่างยังรอก่อนนะครับตอนนี้ใช้โฟมนะครับเนื่องจากแก๊สยังมีอยู่ใต้ท้องนะครับ ยังแสงเพลิงยังอยู่ใต้ท้องนะครับศูนย์ ยังไม่สามารถเปิดได้นะครับ ตอนนี้ทีมงานชุดตัดถ่านนะครับ กำลัง งัดรัดแล้วครับตัดถ่านทำงานแล้วนะครับตอนนี้แสงเพลิงก็ยังอยู่นะครับ เพื่อจะปิดวาล์วแก๊สนะครับตอนนี้ เปิดได้แล้วนะครับเปิดได้แล้วนะครับศูนย์ ตอนนี้เปิดฝาท้ายได้แล้วนะครับ ไฟเริ่มไหลมาตรงรถแล้วนะครับ มาตรงหัวรถใหญ่แล้วนะครับ ยังไม่สองข้อความนะครับว่าเป็นน้ำมันที่ไหลออกมาหรือว่าแก๊สนะครับ รอเจ้าหน้าที่ยืนยันนะครับ เครื่องตัดถ่างทำงานแล้วนะครับตอนนี้ครับตัดถ่างออกมาแล้วนะครับประตูหน้านะครับ ด้านขวานะครับ คอนโซลได้ทับหมดเลยนะครับมองไม่เห็นนะครับ